ตาไก่
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเครื่องฟังมือสองนะครับจากทางร้านลุงหงานะครับ วันนี้พามาชมนะครับอันนี้ การต่อแขนล่างครับของแมสซี่120นะครับให้ยาวนะครับเพื่อต่อเพลา2ท่อนนะครับ นี่ครับดูงานครับ
ตู้พับตู้ใส่เครื่องด้วย
นี่คืองานของช่างเรานะครับ ใครที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 087-957-9453 นะครับ 093-573-2101 นะครับ คันนี้ก็เป็นแมสซี่120 เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ไม่ได้ต่อ แขนล่างนะครับ เอาแบบเดิมๆเพลาท่อนเดียวนะครับ ดูแมสซี่120 กันนะครับนี่ คันนี้ครับเช็คเตรียมจะส่งลูกค้านะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราเริ่มเช็คชุดหัวมัดแล้วนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นชุดราวหนวดกุ้งนะครับ แล้วก็การนะครับของอินเตอร์นะครับ กำลังเก็บสีอยู่นะครับตอนนี้ คันนี้นะครับก็เป็นแมสซี่นะครับ124นะครับ
ตู้เชือก
ตอนนี้สร้างตู้ใหม่นะครับเพราะว่าตอนขนส่งมานะครับตู้ทะลุนะครับเราจัดให้ใหม่นะครับ นะครับ ตู้นี้ครับเป็นตู้เก็บเชือกนะครับตู้เก็บเชือกนะครับ มาดูนะครับมาดูชุดราวหนวดกุ้งนะครับ ตอนนี้นะครับทางทีมช่างกำลังถอดเช็คนะครับตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนใหม่นะครับ แมสซี่124นะครับราวนะครับมาดูราวตรงนี้นะครับ อันนี้ราวหนวดกุ้งนะครับจะมีทั้งหมด5แถวนะครับมีหมด5แถวนะครับ ถ้าเป็น124 5แถว120นะครับจะมีแค่4แถวถ้าแมสซี่128นะครับจะมีทั้งหมด6แถวนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับอินเตอร์นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าสั่งนะครับบอกว่าสีเหมือนอิสกินะครับตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ นี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับอินเตอร์นะครับอินเตอร์นะครับ อยากดูคันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับกดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับว่าพอเสร็จแล้วนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ 19 บ้านตะเคราะห์นะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะกดทางGoogle Map ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์โทร 087-957-9453 นะครับ 093-573-2101 นะครับ ใครที่สนใจ New Holland นะครับ ก็มีนะครับ New Holland 274 276 นะครับ 376 นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ